ผู้เสียหายแจ้งความซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์จากเว็บปลอมขึ้นเงินไม่ได้
ลอตเตอรี่เป็นเรื่องครับ
ทำไมอะคะถูกไม่ถูก
ทุกขลาภถูกหวยแต่ปรากฏว่าไปขึ้นเงินไม่ได้เพราะว่านะครับซื้อจาก
เอ้ยก็ดีอะ โอ้
เว็บไซต์ปลอมครับอันนี้เป็นภาพที่เกิดขึ้น ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางครับ คุณทิตภาธนทรัพย์ปรีชาครับ ผู้บริหารหงทอง ดอทคอม นำผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์กับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับ นำเพจปลอมและก็ปลอมเว็บไซต์ใช้ชื่อว่าหงทองครับหลอกขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ผู้เสียหายนะครับเป็นร้อยคนเลยนะ เพราะว่าอะไรครับถูกรางวัลแล้วปรากฏว่า เอาไปขึ้นเงินแต่ปรากฏว่าขึ้นไม่ได้เนื่องจากว่าไม่ได้ซื้อกับต้นทางคือบริษัทนะหงทองที่ว่านี้ครับเพราะฉะนั้นก็รับรางวัลไม่ได้โอ้โหมูลค่าความเสียหายเลยครับเป็นหลายร้อยล้านบาทครับ หนึ่งในผู้เสียหายบอกว่าซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลทุกงวดแหละครับ ทั้งเป๋าตังแล้วก็เว็บหงทองด้วยที่ผ่านมาไม่ค่อยถูกรางวัลแต่คราวนี้ถูกไปนะครับสามตัวสองใบมูลค่า แปดพัน บาทพอจะไปขึ้นเงินตอนนั้นเองครับ กลับพบว่าเว็บที่ซื้อเป็นเว็บที่ถูกปลอมขึ้นมารู้สึกว่ามันเจ็บใจจริงๆครับเนี่ยโชว์ให้ดูเลยนะเพราะว่าลอตเตอรี่ไม่ได้ถูกกันง่ายหรอกครับชีวิตนี้จะถูกยากมากเลยนี่นะพอถูกกลับไม่ได้เงินโอ้โหมันเจ็บใจครับ เพราะฉะนั้นผู้บริหารของหงทองนะครับย้ำเลยพี่พี่น้องประชาชนที่ซื้อสลากออนไลน์ครับ จะต้องซื้อผ่านช่องทางแอปพลิเคชันนะครับหรือเว็บไซต์ของพนันนะครับหงของของนะหงทอง ดอทคอม เท่านั้นนี่นะเพราะฉะนั้นก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ซื้ออะไรก็แล้วแต่นะครับโอ้โห หลอกกันหมดแล้วคนหากินเดี๋ยวนี้นะอืม
อืมงวดที่แล้วดิฉันตรวจหวยดูดูเผินๆนึกว่าถูก
เออครับ เป็นไง นะ
ออกแปดสิบใช่ไหม
เออครับ
ดิฉันเห็นเลยของดิฉันนะแปดสิบ
โอ้
ราคาลอตเตอรี่แปดสิบบาท
โอ้
แปดสิบบาทก็ไม่มีหวยออกแปดสิบก็ไม่ถูก
เหลือ ครับ อืม
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง